Coming like a Hellcat.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ คู่หูดูโอ
ใช่
กับรายการ
ขอบสนาม
บอลรองหู
บอลละปู
และวันนี้ก็เป็นนัดแรก ของลีกภูมิภาค
วันนี้เราเจอ
พิษณุโลก
ครับเปลี่ยนตัวกันนิดนึงนะครับสำหรับนัดแรกปีนี้นะครับ 2016 นะ
เนี่ย
พิษโลกนี่ฉายาอะไรนะ
แล้ว อะไรนะ
ฉายาในวงการบอลเนี่ยพิษโลกนี่
ใช่แมงอะไร
ไม่เกี่ยวกับแม่ง
อ๋อไม่เกี่ยว
คุณนี่เอง
แล้วไปครับ
เอาผมฮาอยู่เลยนะเริ่มต้นนะฮะ ครับ นเรศวรไม่ใช่
ไม่แมงครับคนอะไรส่วน
ญาติ ไม่ใช่ มั่ว ผมก็มั่วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวตามพวกเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า
เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูทีม พิษณุโลก FC ว่า จะเด็ดไหมปีนี้
ที่ไหม
ไม่แน่ครับอาจเจอ
อย่างน้อยเพิ่มสิ่งนี้ ที่ไม่มีตรงนี้ผมไม่ไปนะครับโอเคครับตามเรามา Let's go
คือตำนานนักรบ คือตำนาน นักสู้ราชันโคคา นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ถึงขอบฟ้า ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย ปูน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 บอลลำปูนมาแล้วเนอ แดงฟ้าและขาวหมู่เฮาลำปูน แดงฟ้าและขาวบอลลำปูนมาแล้ว ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย โอ้โห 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 โอ้ ลำพูนวอเรียร์
ลำพูนวอริเออร์ ลำพูนวอริเออร์ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเสมอชนะอีกแล้วเนอลำพูนวอริเออร์ ลูกเจ้าแม่จามเทวีผู้ทรงบารมีแห่งหริพุนชัย สู่กีฬาอันเร้าใจสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์แข็งแกร่งดุจพญาโคขาวหวั่นใจหนุ่มสาวชาวละปูนเสมอ หนักใจทีมใดได้เจอลำพูนวอริเออร์เป็นต้องปราชัย ลำพูนวอริเออร์ ลำพูนวอริเออร์ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเสมอชนะอีกแล้วเนอลำพูนวอริเออร์ เป็นทีมลูกหนังดังสุดๆที่ชาวละปูนม่วนอกม่วนใจ ลำพูนลงแข่งครั้งใดแรงเชียร์แรงใจจัดไปเต็มสนามอาราธนาครูบาศรีวิชัยขอพรขอชัยให้ชนะสงครามศึกลูกหนังครั้งนี้ขอเรื่องนามลำพูนวอริเออร์มีชัยมีชัย ยิง ยิง ยิงลำพูนวอริเออร์ยิงเข้าไป ฝีเท้าเราไม่รองใครลูกรับฉับไวน้ำใจนักกีฬา ลูกฟ้าขาวแดงลงแข่งขันลำพูนพร้อมเพียงกันใจมันศรัทธา นักเตะเราสู้ยิบตานำชัยชนะมาเป็นเกียรติยศลำพูน ยิง ยิง ยิงลำพูนวอริเออ ยิงเข้าไป ฝีเท้าเราไม่รองใครลูกรับฉับไวน้ำใจนักกีฬา ลูกฟ้าขาวแดงลงแข่งขันลำพูนพร้อมเพียงกันใจมันศรัทธา นักเตะเราสู้ยิบตานำชัยชนะมาเป็นเกียรติยศลำพูน ลำพูนวอริเออร์ ลำพูนวอริเออร์ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเสมอชนะอีกแล้วเนอะลำพูนวอริเออร์ ลำพูนวอริเออร์ ลำพูนวอริเออร์ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเสมอชนะ
สนุกม่วน
สวัสดีครับ แล้วเราก็มาตรง อัฒจันทร์ความรู้สึก
ลำพูนวอริเออร์
ปีนี้ไม่มีราคา
ครับอันนี้อยู่ในตัวแทนของ ทุกคนก็ยอมว่าจะตักวอริเออร์ปัจจัยขุนศึก พี่น้องลำพูนวอริเออร์ทุกคน
สุดยอดจริงครับ
เขานักเชียร์ เขาเป็นเชียร์นักกีฬาเป็นอย่างไรประสนแต่เขาอยู่ที่ใจ คนลำพูนสู้ลำพูน เขาทำเต็มที่ไปแล้วเราคือนักเชียร์เรามันต้องมีสปิริตในการเชียร์
ยังมันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทำเดิม
เรามาเชียร์ลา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  ผู้กำงาเขียว เรามาเชียร์ลำพูน ผู้กำงาเขียว เรามาเชียร์ลำพูน
มาครับตอนนี้ ผมเจอสิ่งที่ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ผมเคยบอกต้นรายการครับตามผมมาครับ วันนี้คิดว่าลำพูนชนะไหมครับ
ชนะค่ะ
ชนะอะไรดี
2-0ค่ะ
2-0นะครับ มากับแฟน
มากับแฟนค่ะ
ไม่ห่วงนะครับไม่ห่วง ไม่ห่วงใช่ไหมครับ ไม่ห่วงครับไปนะครับ ได้ไหมครับโอเคขอบคุณมากครับ